ครับสวัสดีครับพี่น้องชาวไทยและชาวไทยใหญ่ทุกท่านสวัสดีพี่น้องสปปลาวด้วยนะครับวันนี้มีข่าวอยู่หลายพื้นที่นะครับวันที่สิบหกเดือนมกราคมปีสองพันยี่สิบสองนะครับเมื่อวานนี้มีการปะทะกันเกิดขึ้นในพื้นที่เมืองลอยก่อนะครับรัฐกยาทหารมินอลายแอบเสริมกองกำลังเข้าไปในพื้นที่ตัวเมืองลอยก่อนะครับไปที่ป้อมตำรวจนะครับกลางใจเมืองมีทหารมินอลายประมาณสามสิบกว่านายนะครับแอบเข้าไปพักอาศัยอยู่ในโรงพักตำรวจนะครับแล้วมีทหาร เค เอ หรือ เค เอ็น ดี เอฟ นะครับร่วมกับกลุ่มปกป้องประชาชนที่อยู่ในพื้นที่ ดักซุ่มโจมตีทหารมินอลายและรับบาดเจ็บเสียชีวิตเกิดขึ้นนะครับทำให้ทหารมินอลายเสียชีวิตไปห้านายนะครับบาดเจ็บอีกสามนายด้วยกันที่อยู่ในพื้นที่โรงพักนะครับมีการปะทะกันเกิดขึ้นประมาณสามสิบกว่านาทีนะครับทหารมินอลายเรียกกำลังเสริมเข้ามาในพื้นที่ทันทีนะครับ หลังจากนั้นประมาณหนึ่งชั่วโมงทหารมินอลายใช้เครื่องบินเข้าโจมตีในพื้นที่ต่างๆนะครับ ทำให้บ้านเรือนพี่น้องชาวบ้านได้รับความเสียหายสิบหลังคาเรือด้วยกันนะครับแต่ก็ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บนะครับเนื่องจากว่าพี่น้องชาวบ้านไม่ได้อยู่ในบ้านนะครับหลบหนีออกไปตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วนะครับก็เลยไม่มีใครได้รับบาดเจ็บในพื้นที่นะครับทหารมินอลายใช้เครื่องบินเข้าโจมตีก็ทำให้บ้านเรือนพี่น้องชาวบ้านได้รับความเสียหายนะครับแต่ทหาร เค เอ หรือ เค เอ็น ดี เอฟ ร่วมกับกลุ่มปกป้องประชาชนไม่มีใครได้รับบาดเจ็บนะครับแต่ทหารมินอลายเสียชีวิตไปห้านายนะครับพี่น้องชาวบ้านที่อยู่ในเมืองลอยก่อเริ่มอพยพหนีออกไปจากพื้นที่เกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ไปยังรัฐฉานพี่น้องชาวไทยใหญ่จำนวนมากนะครับตอนนี้พี่น้องชาวไทยใหญ่ในหมู่บ้านต่างๆก็ช่วยเหลือพี่น้องชาวกะเหรี่ยงที่อพยพเข้ามาในพื้นที่นะครับ เราไปต่อกันในพื้นที่ใกล้ๆกับเมืองเมียวดีนะครับทหารมินอลายแอบเอาน้ำมันอาหารการกินเข้ามาในพื้นที่นะครับถนนสายเอเชียมีรถขนน้ำมันทหารมินอลายประมาณสามคันนะครับเข้ามาในพื้นที่แต่รถไม่ใหญ่เท่าไหร่นะครับขนน้ำมันรถถังหรือขนน้ำมันเครื่องบินเข้ามาในพื้นที่นะครับเพื่อมาเติมรถถังหรือเครื่องบินทหารมินอลายนะครับที่เอาไปโจมตีทหารกะเหรี่ยงในพื้นที่ต่างๆนะครับ แต่วันนี้นะครับในช่วงเวลาบ่ายโมงกว่าๆทหารมินอลายได้เอารถเข้ามาในพื้นที่นะครับถนนสายเอเชมีทหาร KNLA นะครับร่วมกับกลุ่มปกป้องประชาชนดักซุ่มโจมตี ยิงรถน้ำมันทหารมินอลายนะครับมีไฟไหม้แต่อีกสองคันหลบหนีไปได้นะครับแต่คนที่นั่งอยู่ในรถเสียชีวิตไปสามนายนะครับทหารมินอลายที่แอบเอาน้ำมันเข้ามาในพื้นที่ใกล้ๆกับเมืองเมียวดีนะครับถนนสายเอเชียทำให้รถน้ำมันทหารมินอลายได้รับความเสียหายหรือไฟไหม้เกิดขึ้นนะครับ แต่ตอนนี้ทหาร KNLA ร่วมกับกลุ่มปกป้องประชาชนนะครับเฝ้าทุกเส้นทางเพื่อป้องกันทหารมินลายแอบเสริมกองกำลังหรือขนอาวุธเข้ามาในพื้นที่นะครับรัฐกะเหรี่ยงหรือใกล้ๆกับเมืองเมียวดีนะครับแนวชายแดนของไทยมีพี่น้องชาวบ้านยังไม่ได้กลับบ้านกันนะครับก็ยังนอนอยู่แถวฝั่งแม่น้ำเมยนะครับพี่น้อง เราไปต่อกันอีกพื้นที่หนึ่งนะครับพี่น้องในพื้นที่ภาคสกาย ทหารเมียงรายได้เสริมกองกำลังเข้าไปในพื้นที่นะครับมีกองกำลังเกือบสองร้อยกว่านายนะครับเข้าไปในพื้นที่หมู่บ้านต่างๆนะครับแล้วเอาไฟจุดเผาบ้านเรือนพี่น้องประชาชนนะครับประมาณสามสิบหลังคาเรือด้วยกันนะครับที่ได้รับความเสียหายพี่น้องชาวบ้านที่อยู่ในพื้นที่ต่างๆถูกทหารมินองลายจับกุมนะครับในภาคสกายทหารมินองลายเข้าไปค้นหากลุ่ม พี ดี เอฟ นะครับกลุ่มน้องๆเยาวชนที่ทำอาวุธปืนหรือ อาร์ พี จี อะไรต่างๆนะครับที่ใช้โดรนโยนระเบิดลงไปใส่ฐานพวกมินองลายนะครับแต่ทหารมินองลายได้เสริมกองกำลังเข้าไปในหมู่บ้านแล้วไปตรวจค้นพี่น้องชาวบ้านนะครับเอาทรัพย์สินหรือจับกลุ่มพี่น้องชาวบ้านนะครับ ว่าให้บอกที่อยู่กลุ่มน้องๆเยาวชนหรือกลุ่ม พี ดี เอฟ นะครับก็จับกลุ่มพี่น้องชาวบ้านแล้วเอาไฟจุดเผาบ้านเรือนพี่น้องประชาชนในพื้นที่ภาคสกายก็มีอยู่หลายหมู่บ้านนะครับที่ได้รับความเสียหายทหารมินองลายประมาณสองร้อยนายนะครับพร้อมกับรถถังอีกสองคันนะครับไปตามหากลุ่มน้องๆเยาวชนนะครับที่ผลิตอาวุธปืนขึ้นมาด้วยตัวเองนะครับทหารมินองลายอาจจะกลัวกลุ่มน้องๆเยาวชนนะครับ แต่ก็มีผู้ใจดีนะครับที่ส่ง อาร์ พี จี มาให้กับกลุ่มน้องๆเยาวชนหรือกลุ่ม พี ดี เอฟ นะครับที่อยู่ในพื้นที่ภาคสกายก็ส่ง อาร์ พี จี มาให้นะครับน้องๆเยาวชนเขาก็ขอขอบคุณผู้ใจดีนะครับอาจจะเห็นน้องๆเขานะครับที่กำลังทำอาวุธปืนอะไรต่างๆนะครับเพื่อจะต่อสู้กับทหารมินองลายก็เลยส่ง อาร์ พี จี ของจริงมาให้นะครับแต่กลุ่มน้องๆเยาวชนที่มีความรู้ทำ อาร์ พี จี หรือมีโดรนนะครับที่ยิงปืนได้นะครับกลุ่มน้องๆเยาวชนผลิตขึ้นมานะครับอาจจะใช้โดรนเข้าโจมตีทหารมินองลายนะครับโดรนกลุ่มน้องๆเยาวชนยังมีไม่มากนะครับเอาปืนสั้นนะครับไปติดใส่ที่โดรนแล้วยิงปืนได้นะครับกลุ่มน้องๆเยาวชนกำลังรวมตัวกันเพื่อสร้างอาวุธปืนขึ้นมาใหม่นะครับเพื่อจะต่อสู้กับทหารมินองลายที่เข้ามาทำร้ายพี่น้องประชาชนในพื้นที่ภาคสกายนะครับ เมื่อวานนี้ก็มีการปะทะกันอย่างดุเดือดนะครับในพื้นที่ใกล้ๆกับเมืองโกนะครับทางไปลัดชินทหารมินองลายเสริมกองกำลังเข้าไปจำนวนมากนะครับแล้วใช้ปืนใหญ่เปิดทางนะครับเพื่อสู้รบกับทหาร เค ไอ เอ ร่วมกับกลุ่มปกป้องประชาชนในพื้นที่นะครับมีการปะทะกันเกิดขึ้นวันเดียวสามรอบด้วยกันนะครับทำให้ทหารมินออนไลน์ได้รับบาดเจ็บเกิดขึ้นในพื้นที่นะครับแต่กลุ่มน้องๆเยาวชนหรือกลุ่มปกป้องประชาชนหรือกลุ่ม พี ดี เอฟ นะครับได้รับบาดเจ็บเสียชีวิตไปสองนายนะครับที่มีการปะทะกันเกิดขึ้นทหารมินออนไลน์ใช้ปืนยิงกระหน่ำใส่นะครับแล้วเอาไฟจุดเผาน้องเขาทั้งเป็นนะครับสองคนที่อยู่ในพื้นที่ที่มีการปะทะกันเกิดขึ้นนะครับทหารมินออนไลน์เข้าไปในพื้นที่นะครับแล้วเอาไฟจุดเผาบ้านเรือนพี่น้องประชาชนที่อยู่ข้างถนนนะครับไหม้วอดไปหลายหลังด้วยกันนะครับทางไปรัฐกะชินนะครับแต่ทหารกะชินก็ไม่ยอมนะครับทหารมินออนไลน์พยายามขนอาวุธปืนใหญ่หรือรถถังเข้าไปในพื้นที่นะครับเพื่อจะเข้าไปยึดสถานที่ต่างๆแต่ทหารกะชินเฝ้าตามเส้นทางนะครับไม่ให้ทหารมินออนไลน์เข้าไปในพื้นที่ก็ยังเข้าไปในพื้นที่นะครับก็เลยมีการปะทะกันเกิดขึ้นเมื่อวานนี้สามรอบด้วยกันนะครับทำให้ทั้งสองฝ่ายเสียชีวิตเกิดขึ้นนะครับแต่ยังไม่ทราบจำนวนว่าเป็นเท่าไหร่นะครับพี่น้องในพื้นที่ใกล้ๆกับเมืองโกนะครับทางไปรัฐกะชินทหารมินออนไลน์รู้นะครับถ้ายึดรัฐกะชินได้จะเป็นทางค้าขายของคนจีนนะครับในพื้นที่คนจีนก็พร้อมจะขายอาวุธปืนหรืออาหารการกินน้ำมันอะไรต่างๆนะครับมาจากเมืองจีนมันก็จะง่ายขึ้นกับทหารมินออนไลน์นะครับก็เลยพยายามจะเข้าไปยึดสถานที่ต่างๆในรัฐชินให้ได้นะครับพี่น้อง ยังไงก็ค่อยติดตามกันต่อไปนะครับถ้าเกิดพูดไม่ชัดหรือไม่สุภาพต้องกราบขออภัยพี่น้องทุกท่านทุกคนด้วยนะครับขอบคุณครับไม่สูงค่ะ